นี้เข้ามาครับมีรอย1จุดนะครับ ชุดสีนะครับ crash bar นะครับ บังโคลนหน้านะครับ เนี่ยครับ กันล้มนะครับ ชุดสีด้านล่างนะครับ รอย crash bar นะครับ บังโคลนหน้านะครับชิ้นเดียวกันนะครับ
น็อตน่าจะโยกน็อตโยก
แล้วก็ กันล้ม แบบนี้นะครับฝั่งขวานะครับ
น็อตรูโช้คขาดไอ้นี่น็อตกระเด็นออกไปเลยอะ
แล้วก็โช้คนะครับ ต้องเบิกโช้คใหม่นะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ
วิ่งใต้คาน
มีรอยถลอกนะครับ
ก็มีเพิ่มเติมเป็นภาพนิ่งนะครับ อีกหลายๆจุดนะครับ ที่ในคลิปต้นคลิปนะครับ อาจจะถ่ายไม่หมดนะครับ นี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เกิดความเสียหายนะครับ ตรงนี้ก็ ชุดสีเบี้ยวนะครับ แล้วก็มีโครงบิดนิดหน่อยนะครับ หลายจุดนะครับ แล้วก็ชุดสีแตกนะครับ ฝั่งขวานะครับ ก็แจ้งลูกค้านะครับ ตามสภาพแล้วก็ เขียนใบประเมินราคาส่งให้ประกันนะครับ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะซ่อมหรือจะยังไงนะครับก็นี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ
สวัสดีครับเรามาอยู่กับ Aerox คันนี้นะครับเบื้องต้นนะครับเคยมารอบหนึ่งนะครับให้เสนอราคานะครับ เสนอราคากับประกันนะครับ มียอด2ยอดนะครับนี่ครับ นี่มียอด2ยอดนะครับเบิกใหม่ ชุดหน้า แท้ทั้ง ชุดนะครับ ก็มีตั้งแต่ไฟชุดสี แกนโช้ค แล้วก็เซตโช้คบังโคลนหน้าอะไรพวกนี้ครับไฟลงไฟเลี้ยวนะครับเบิกใหม่ครับถ้าไปทำมานะครับลูกค้าไม่เบิกนะครับก็ให้ดัดโครงอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวดูต้นคลิปนะครับว่าต้นคลิปก่อนมาเป็นยังไงครับอันนี้ก็ดัดให้เข้า ที่เรียบร้อยนะครับชุดนี้นะครับ ชุดสีไม่เบิกใหม่นะครับลูกค้าไม่เบิกนะ เราก็ประกอบตามสภาพนะครับ นี่ครับ ก็เกือบเหมือนเดิม มากที่สุดนะครับนี่ครับตรงนี้ก็รูน็อตเสียนะครับดัดเชื่อม แล้วก็เชื่อมน็อตตัวเมียฝัง ไว้ ให้น็อตตัวผู้เข้าได้นะครับ แล้วก็ชุดสีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับชุดนี้แตกนะครับ ไม่เบิกนะครับ สังเกตนะครับ มันก็จะเข้าไม่ค่อยสนิทนะครับ ก็ถ้าไม่เบิกก็ตามสภาพครับ ก็คือประมาณนี้ครับ แล้วก็ roll bar นะครับ ต้องซื้อใหม่นะครับคดนะครับ ชุดหน้าก็ประมาณนี้ครับ บางโคนลูกค้าไม่เบิกนะครับ ไม่สั่งเบิกอะไรเลยนะครับ แค่ดัดให้กับเข้าทรงเป็นสภาพเดิมมากที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ